สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่ปอย ได้บักหุ่งดิบมานะจ้าแม่ปอยจะเฮ็ดมะละกอเชื่อมนะจ้าหรือว่าผลไม้รวมเอาไว้แต่งหน้าขนมนะจ้าเฮ็ดง่ายจ้าบ่ได้เฮ็ดยากเลยนะจ้านี่ขั้นตอนแรกแม่ปอยได้นี่บักหุ่งมาผ่าครึ่งเลยจ้าจะง่ายต่ออั่นเวลาฝานเปลือกนะจ้าบักหุ่งที่แม่ปอยใช้จะเป็นขนาด ลูกนี้ครึ่งกิโลนะจ้าเอาเม็ดออกแล้วก็ฝานเปลือกออกนะจ้าล้างทำความสะอาดแล้วก็ฝานแบบนี้ฝานเปลือกออกเอาเม็ดออกให้หมดนะจ้าจะเอาไปล้างน้ำจ้าล้างน้ำเอายางบักหุ่งออกนะจ้า หลังจากล้างเสร็จแล้วเราจะเอามาฝานนะจ๊ะ เอา เอาใส่ตรงกลางนี่ออกด้วยจ้ะที่เป็นข้นๆนะ แล้วก็หั่น เฮ็ดเป็น ลูกเต๋าเนาะจ้ะ ก็จะได้ลูกเต๋าแบบนี้นะจ้ะ หลังจากที่หั่นบักหุ่งเสร็จแล้วนะจ๊ะ มาต้มน้ำเลยจ้ะ ใส่น้ำไปประมาณลิตรหนึ่งนี่แหละจ้า เดี๋ยวรอน้ำเดือดกันนะจ๊ะ เอาบัก ค่อยเอาบักหุ่งลงต้ม น้ำเดือดแล้วนะจ๊ะ เอาบักหุ่งลงไปเลย ต้มจักสิบนาทีจ้ะ บักหุ่งใสแล้วก็ค่อยเปลี่ยนน้ำใหม่จ้ะ มีฟองก็ตักฟองออกเลยจ้า เนื้อบักหุ่งใสแล้วเนาะจ้า ยกลงเปลี่ยนน้ำได้เลยจ้า จ้ะ จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะจ้า ตั้งน้ำหม้อที่สองได้เลยจ้า แม่ปอยใส่น้ำเปล่ารอบนี้แม่ปอยใส่ไปห้าร้อยมิลลิลิตรนะจ้า แล้วก็น้ำตาลสองร้อยมิลลิลิตร กระทะ แม่ปอยใส่กระทะใบเก่านะจ้า เพราะว่ามันบ่ได้เปื้อนอิหยัง ละลายน้ำตาลจ้า บ่ต้องรอให้น้ำตาลละลายเลยจ้า ใส่บักหุ่งลงไปเลยจ้า ต้มตอนในน้ำเชื่อมนี่เนาะจ้า น้ำตาลนี่ ประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะจ้า ให้ความหวานซึมเข้าไปในเนื้อบักหุ่ง จ้ะ ตอนนี้ น้ำเชื่อมได้ซึมเข้าไปในเนื้อบักหุ่งแล้วนะจ้า จะเป็นแบบนี้นะจ้า ผักตักลงไปเลยจ้า เตรียมแยก แยกไปใส่สีผสมอาหารนะจ้า แม่ปอยจะตักใส่แก้วนะจ้า เพื่อที่จะใส่สีผสมอาหาร ตักเลยจ้า เทลงไปนำกันเลยจ้ะ เทิงน้ำเชื่อมเทิงอันนี้เนาะ บ่ต้อง บ่ต้องแยกออกนะจ้ะ จ้ะ สีแรก แม่ปอยจะใส่เป็นสีแดงนะจ้ะ เทลงไปเลย คนให้เข้ากันให้ทั่วๆนะจ้ะ จ้ะ จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้ สีแดงนะจ้ะ ไปสีเขียว สีเขียวแม่ปอยมีแบบผงนะจ๊ะ แม่ปอยจะใส่สีเขียวแบบผง โรยลงไปเลย จ้ะ คนให้เข้ากัน อ่ะ เสร็จแล้วสีเขียว มันนี่อีก เหลืออีกแก้วหนึ่ง ใส่เป็นสีเหลืองก็ได้นะจ๊ะ หรือสีตามใจชอบ แต่ว่าแม่ปอย แม่ปอยจะเฮ็ดเป็นสีขาวเนาะจ้ะ นี่ มีแดง มีเขียว มีขาว นี่จ้ะ แช่ทิ้งไว้แบบนี้คืนหนึ่งนะจ้ะ แล้วมื้ออื่นค่อยกลับมาพ้อกันใหม่นะจ้ะ นี่จ้ะ นี่คือหน้าตาที่แช่ไว้คืนหนึ่งนะจ้ะ นี่จะเป็นหน้าตาแบบนี้ จะเอาไปเทให้สะเด็ดน้ำหวานออกเลยจ้า สีต่อไปจ้า สีเขียว เฮ็ดแบบนี้ครบทั้งสามสีเลยจ้า ให้สะเด็ดน้ำก่อน จ้ะหลังจากสะเด็ดน้ำแล้วเนาะจ้ะแม่ปอยจะเอามาเท ผึ่งแบบนี้แล้วก็เอาไปตากแดดเนาะจ้าให้แห้ง แม่ปอยจะตากแดดอยู่ ประมาณมื้อหนึ่งเนาะจ้ะถ้า ถ้าจั่งใดเดี๋ยวแม่ปอยจะมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเนาะจ้ะว่าจะได้เปลี่ยนกระดาษทิชชู่บ่เนาะจ้ะอ่ะเอาไปตากแดดเลยจ้าแดดกำลังแรงเลยจ้าช่วงนี้ จ้าเสร็จแล้วเรียบร้อยจ้าแม่ปอยตากไว้มื้อหนึ่งนะจ้า แห้งแล้วเรียบร้อยจ้า จ้า เอาไปโรยหน้าขนมได้เลยจ้า ผลไม้รวมเนาะจ้า ไปตกแต่งเวลาเฮ็ดหน้าขนม มื้อนี้แม่ปอยก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะจ้า เพื่อที่จะบ่ได้พลาดรับชมคลิปต่อไปของแม่ปอย มื้อนี้แม่ปอยก็สิขอตัวลาไปก่อนนะจ้า สวัสดีค่ะ